สวัสดีครับ พบกับผมแจ็ค Money Better นะครับ วันนี้เราจะมาทำการวิเคราะห์แนวโน้มหุ้นวันที่ 11 เดือน 11 2024 นะ โดยหุ้นที่เราจะมาดูกันก็จะมี Delta BH BDMS GULF ADVANC CPALL KBANK PTTEP SCC JMT ตามลำดับนะครับอ่ะ มาเริ่มต้นกันที่ตัวเซ็ตกันก่อนนะ เซ็ตเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะแต่ว่า 2 วันที่ผ่านมาเนี่ยเป็น 2 แดง นะเป็น 2 แดงหมายความว่ามีโอกาสย่อนะ แบบนี้มีโอกาสย่อลงมาในกรอบนะ ย่อแล้วทิ้งแบบนี้ นะ เป็น sideway up นะเป็น sideway up แบบนี้นะ ซึ่งถามว่าน่ากลัวไหมก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรหรอกเพราะว่ามันยังไม่หลุดเส้นค่าเฉลี่ยถูกไหม มันยังไม่หลุดเส้นค่าเฉลี่ยแบบนี้มัน ก็เป็นธรรมดามันขึ้นมันก็ต้องมีลงนะลงเพื่ออะไรเพื่อจะได้ไปต่อได้นะ ลงเพื่อจะได้ไปต่อได้นั่นเองก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรนะครับ หุ้นก็ยังถือได้เป็นตัวเราต้องดูเป็นตัวตัวไปนะอ่ะ มาเริ่มต้นกันที่ตัวแรกบ้าง ตัว เดลต้า ตัวนี้ผมเอามาผิดตัว ตัวนี้เดลต้านะ เดลต้าก็เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ ก็160ใช่ไหมที่ให้ไปเนาะเป้าก็ถึงละ ตอนนี้ มีการย่อตัวลงมา เดี๋ยวผมเอาตัวนี้ออกก่อน พอดูใน time frame 1 ชั่วโมง แนวรับนะสำหรับตัวเดลต้ามีตรงนี้149 บาท149 บาทเป็นแนวรับนะ สำหรับใครที่ เข้าไปแล้วนะก็คือใน time frame 1 ชั่วโมงเนี่ยมันก็มีให้เข้านะตรงนี้ ใครที่ มีก็วาง stop loss ไว้ที่149นะถ้าคุณมีทุน140แถวๆเนี้ย เทรดตอนมันเบรกนะ137 140ก็หลุด149ขายออกก่อนแต่ว่าถ้าทุนข้างล่างถือไปเถอะ นะเหมือนอย่างที่บอก ตัวต่อมา BH นะครับบำรุงราษฎร์ ตอนนี้ เปลี่ยนแนวโน้มแล้วนะ เปลี่ยนแนวโน้มเป็นแนวโน้มขา ลงเป็นที่เรียบร้อยบำรุงราษฎร์เพราะว่า คือเขาหลุดเส้นค่าเฉลี่ยเป็นที่เรียบร้อยละ เห็นไหม หลุดตรงนี้นะครับหลุดตรงนี้ หลุดตรงที่2ก็คือหลุดแนวรับเดิม แนวรับเดิมเขามีอยู่ตรงนี้ ก็หลุด นะ เห็นไหม ตรงนี้ก็หลุด ตรงนี้ก็หลุด เนี่ยโซนเนี้ยโซนที่เป็นแนวรับ แข็งแข็งเมื่อในอดีตเนี่ย ตรงนี้ก็หลุดอ่ะ เดี๋ยวขอดูทำกระโดดหลุดเลยอ่ะ โอ้ใจร้ายจัง นะก็ และวันศุกร์ที่ผ่านมาก็ปิดแดงอีก แบบนี้รอดูอีกทีที่220นะ220ไปเลยแบบเนี้ยโอ้โห บ้ามาก มันมีข่าวอะไรไหม มีข่าวอะไรปะไอตัว บำรุงราษฎร์ เดี๋ยวขอดูหน่อยนะ ไม่มีข่าวอะไรนะ ข่าวไม่มีอะไรเลย แต่อยู่ๆก็หลุดลงมา ไปตามดูแล้วกันแต่ว่ากราฟเนี่ยมันหลุด261แบบนี้ก็ไม่ดีละหลุด240ด้วยประเด็นคือไม่ดีมากๆนะ โอ้โหแค่ กี่วันเนี่ย ลงมา10กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะ ถือว่าเอาเรื่อง ถือว่าเอาเรื่องนะตัวนี้ก็ สำหรับใครที่มีหุ้นนะทำใจขายไม่ได้ก็รอดูตรง บริเวณตรงเนี้ย120 220 212เนี่ย มันหลุดเปล่าถ้ามันหลุดก็โอ้แสดงว่าหลุดจริงนะ แต่ว่าถ้าขายไปแล้วก็รอดูนะ ใครที่อยากรอรับนะใครอยากรอรับรอดูแนวรับแรก220รับอยู่ไหม ถ้ารับไม่อยู่รอดูอีกทีที่212นะ แต่ถ้าใครไม่มีหุ้นแล้วก็ไม่ได้อยากเทรดหุ้นขาลงก็ ไม่ต้องเอานะไม่ต้องไปรอรับไปหาหุ้นตัวใหม่ดีกว่า ตัวถัดมา BDMS BDMS ก็ลงตามที่ กราฟบอกแล้วก็เราก็อ่านกราฟมาได้สักพักแล้วว่าเฮ้ย เขามีโอกาสลงมาที่ 25 บาท 50 ตังค์26 บาทแถวนี้ก็รอดูนะรอสัญญาณการกลับตัวมันลงมาถึงละเราก็รอสัญญาณการกลับตัวว่า มันมีหรือเปล่าถ้ามีก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะตอนนี้ก็จับตามองละเริ่มจับตามองนะ ให้แนวรับเพิ่มอีกแนวหนึ่งตรงนี้โซนนี้ เนี่ย โซนนี้แหละ รอดูนะ ถัดมาเจ้าตัวกราฟเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะเป็นแนวโน้มขาขึ้นแล้วก็ แท่งราคาเนี่ยเปลี่ยนสีเป็นสีแดง ก็เป็น sideway up อยู่ในกรอบนี้นะ64 บาทถึง68 บาทนะ ตอนนี้ก็ ถ้าหลุด64 บาท ถ้าซื้อมาตั้งแต่55 58แบ่งขายออกก่อนนะแบ่งขายออกก่อน นะ เพราะว่ามันก็ต้องมีย่อแหละมันต้องมีย่อนะ ย่อลงมาเส้นค่าเฉลี่ย ปื๊ดลงมาแบบนี้แล้วค่อย ไปต่อเพราะว่ากันไป นะ จะไม่ให้ย่อเลยมันก็นะ ขึ้นมาขนาดนี้อ่ะ ใช่ไหม แล้วคนเราส่วนมากมาเพิ่งกล้าตอนนี้ด้วย <laughs> แต่สองเขียวใช่ไหมสองเขียว ปั้งมาแม่งเป็นแนวต้านเลยตรงนี้ แต่ว่าก็อย่างว่าแหละก็คือโดนก็โดนนะ ถามว่าถ้าคุณได้ซื้อตรงนี้ ถ้ามันหลุดตรงนี้แล้วขายออกไปคุณโดนเท่าไหร่โดนประมาณ 5-6% ใช่ไหม 5-6% ก็ไม่เป็นไร นะเพราะว่าตอนที่มันวิ่งมันวิ่งเยอะนะ มันวิ่งเป็นรอบหนึ่งอ่ะ วิ่ง 90% เงี้ยโอ้โห เสียน้อยไม่เป็นไรฮะ แล้วก็ค่อยมาแก้คืนได้ ถ้ามันลงมาตรงนี้โอ้ 14-15% นะ ไหวไหมล่ะ ใช่ไหม ถ้าไม่ไหวเราก็ขายออกก่อนถ้ามันหลุด64นะ ถัดมาตัว Advance เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะ ใครที่มีหุ้นก็ถือไป แท่งราคายังเป็นสีเขียวอยู่นะก็หลุด269ขายออกก่อน ถัดมาตัว CPO ไม่ขึ้นฮะ CPO ไม่ขึ้นนะครับ จากเขียวๆมาพลิกกลับมาเป็นสีแดง แบบนี้หมายความว่ามันก็เป็นสภาวะไซด์เวย์ สู้กันอยู่นะก็ประมาณนี้ ไซด์เวย์อยู่ในกรอบ62บาท50สตางค์ถึง65บาท25สตางค์ ถ้าทะลุนะถ้าทะลุ ก็ไปต่อ นะทะลุขึ้นข้างบนไปต่อถ้าทะลุลงข้างล่างก็เจอกันอีกทีก็ ตรงนี้เลยนะแนวรับถัดไปเลย ก็คือแนวนี้ เห็นไหมคนติดเยอะๆแถวๆนี้ เนี่ย ประมาณ56บาท75สตางค์ นะถ้ามันหลุด62บาท50เนี่ย56บาท75นะ ตอนนี้ก็ใครที่มีหุ้นนะครับใครที่มีหุ้นก็ ถือไปเหอะนะหลุด62บาท50ก็ขาย นั่นเองนะ ตัวถัดมา KBank อ่ะ KBank มีสัญญาณการกลับตัวนะมีสัญญาณการกลับตัวตรงนี้ เห็นไหมเป็น2เขียวละ แนวรับอยู่ที่ตรงนี้ ก็คือ 145.5 เนี่ยมันเคลื่อนที่ไซด์เวย์อยู่ ข้างล่างตรงนี้ ชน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  ก็รอดูว่าผ่านได้เปล่าถ้าผ่านได้ก็ไปต่อ ถ้าผ่านไม่ได้ก็ย่อลงมาแบบนี้ นะ ก็รอดูนะครับรอดูใครที่มีหุ้นไปแล้ว สำหรับใครที่มีหุ้นไปแล้วเนี่ยก็วาง stop loss ไว้ที่ 145.5 แต่ว่าถ้าใครยังไม่มีหุ้นอยากให้ชัวร์ ก็ให้มันทะลุ150ก่อน ทะลุ150ก็รอเอาไปขาย155 159 stop loss 145เห็นไหม แบบนี้นะคือถ้ามันทะลุใช่ไหมเราก็บายไปเลยโป้ง รอขายตรงนี้ หรือว่ารอขายตรงนี้ stop loss ตรงนี้เห็นไหม โดนประมาณ 3% 2.95% ใช่ไหมได้ 3.9 ได้ 6.3 ก็ถือว่าคุ้มที่จะเข้านะ โอเคนะ ประมาณนี้ ถัดมา PTTEP PTTEP เป็น แท่งราคาสีแดงแล้วนะ ก็ไม่ค่อยน่าไว้ใจ ไม่ค่อยน่าไว้ใจนะ ใครที่มีหุ้นนะใครที่มีหุ้นที่ซื้อตั้งแต่123 124ก็ พิจารณาขายทำกำไรได้นะเพราะว่ามันขาลงอ่ะ มันขาลงนะ ค่อยว่ากันนะครับค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง เนาะ ใครที่อยากซื้อใจเย็น นะ ใจเย็นรอที่แนวรับรอ120 113ก็ว่ากันไป ต่อราคาหน่อยช่วงที่มันเป็นขาลงนะ ถัดมาโอ้ SCC อ๋อมันอะไรเนี่ยเดี๋ยวขอวาดแนวรับแนวต้านใหม่เลยแล้วกันนะ อันนี้ time frame มันนะเนี่ย โอ้ ถ้าแนวรับ time frame มันเนี่ยอยู่ตรงนี้เลยนะ86 time frame week มีแนวรับไหม ตรงนี้ week มีตรงนี้ แดงๆอยู่ ค่อนข้างหนัก ค่อนข้างหนัก อ่ะ เดมีแนวต้านตรงนี้ โอเค ได้มาละก็ โอ้ค่อนข้างหนักนะ ถ้าหลุดตรงนี้นะก็คือ 195.5 เนี่ย มีคีย์ที่เป็นแนวรับเนี่ย 147.5 เลยนะ แต่ว่าอย่าถึงขนาดนั้นเลย เอา 180 ก่อนนะ 180 แล้วก็ 160 ไม่ค่อยดีนะ SCC ไม่ค่อยดีเลยอ่ะ ไม่ค่อยดีเลย แบบนี้ ก็มีโซนนี้ใช่ไหม ถ้าหลุดโซนนี้ มาแถวๆนี้แล้วแถวที่เราให้ไปนั่นแหละ ไม่ค่อยดีนะ ไม่ค่อยดี ถ้าหลุด 195 เนี่ย ไม่ดีเลยนะ สำหรับตัว SCC นะ ใครที่มีก็สู้ๆแล้วกันนะ ใครที่มีก็สู้ๆแล้วกัน แล้วก็ใครที่ซื้อตรงรอบเนี้ย คือคุณต้องออกให้หมดแล้วนะ เนี่ย ซื้อตรงรอบเนี้ย ต้องออกให้หมดละ แถวๆ ซื้อตอนสิงหาเนี่ย คือมันหลุดหมดแล้วอ่ะ ไม่น่าละ ไม่น่าละนะ ไม่เข้าไปด้วยนะ ไม่ บางคนบอก โอ้โห มันลงมาเยอะแล้ว เข้าเลยดีไหม อะไรเงี้ย คือแบบ ไม่เอานะ ถ้าคิดจากรอบนี้นะ จากตรงนี้นะ มันลงมากี่เปอร์เซ็นต์อะ โอ้โห 58% คำถามคือแบบ โอ้โห มันลงขนาดเนี้ย แม่ ไม่น่าว่ะ ไม่น่ารับนะ ตัวนี้ไม่น่ารับ เทรดหุ้นขาขึ้นดีกว่า ดูขาลงอ่ะ เห็นไหม มันมีเด้งบ้างแหละ เห็นปะ เนี่ย มันมีเด้งแหละ แต่ว่า โห มันก็ยังที่ทางลงอ่ะ แล้วนี่ก็คือยังไม่ได้มีการบอกว่าจะกลับตัวอะไรใดๆเลยอ่ะ นะ อย่าเข้า ตัวสุดท้ายนะ JMT เป็นแนวโน้มขาขึ้นเนาะสวย pattern มาเต็มเลยนะ เห็นไหม แนวโน้มขาขึ้นชัดเจนนะ สำหรับใครที่มีก็ถือต่อไปนะถือต่อไป วาง stop loss ไว้ที่ 18.60 บาท แนวที่จะขาย นะก็คือ 22 บาท 23.70 บาท นั่นเองนะครับก็ประมาณนี้นะก็หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนักลงทุนเอาไปใช้ประกอบการตัดสินใจในการลงทุนนะครับวันนี้คงประมาณนี้ถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจะได้เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะครับวันนี้ประมาณนี้สวัสดีครับ